บรรยากาศการเฮ็ดเพนียดครับมื้อนี้ เวลาตี 4 <laughs> จนมื้อนี้วันพระเนาะครับจนพระ ตีกลอง วะจนเช้าวะ พระตีกลองแล้วครับตี 4ก็คือว่าเร่งงานเนาะครับ เร่งเฮ็ดออก อันนี้ ผม รับแค่ใบเดียวนะครับเพราะว่าพอดีผมมีอก ปกติผมบ่รับงานเนาะครับ จะมืดๆเนี่ย <laughs> เพราะว่าก็บรรยากาศตอนนี้ผมอยู่หน้าเนาะครับอยู่หน้า บรรยากาศอยู่หน้าผู้เดียว อันนี้คือเถียงหน้านะครับ ก็จะหนาวเนี่ยดังไฟฟิง <laughs> นะครับดังไฟฟิง บ่ได้ลองให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือ ยูริเทียนนะครับถ้ายูริเทียนทางขึ้นเลย ก็ เมื่อเบิ่งอากาศมันส่งแห้งมันแห้งอยู่ไหมก็เลยทา ก็บ่มีปัญหาหยังเลยครับ ก็งามอยู่ ถึงมันเป็นยามมื้อคืนก็เลย ผมก็บ่อยากทาดอกที่แรกก็เลย ว่ามันสิมีหมอกมีหยังบ่นะ ที่จริงก็อยู่ในโฮมอยู่แต่ว่ามันหมอกมันหละ หมอกหนามื้อนี้ <laughs> แต่ก็ทาได้อยู่โอเคอยู่ อยู่ในโฮม ปกติผมจะบ่รับงานเนาะครับอันนี้คือ พอดีผมมีอกเขาเจ้า สั่งมาพอดีก็เลยเอาเลยรับเฮ็ดเลย บ่ได้ปกติผมจะเปิดแบงค์เป็นตัวเป็นตัวไปนะ จะบ่รับงานผู้ใด <laughs> มันบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะครับ มื้อนี้ก็พอดีแหละมีเวลา ยามมื้อคืนก็นำแจ้งเลย ก็สิได้ส่งให้เพิ่นนะครับ เจ้าของเพิ่นอยู่จังหวัดใดบ่ผมทันได้ส่งที่อยู่มาอยู่ บ่ทันได้บอกเพิ่นอยู่ ถ้าทักไปตอนตี 3ตี 4ก็สิบ่คือ <laughs> เดี๋ยว ถ้าผมบ่ส่งก่อนผมจะ เอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆนะครับ อันนี้ ถ้าบ่ส่งก่อนนี่ เอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆยังเว้นหมดละให้มันยังแจ้งกัน ให้สีมันแห้งหน่อยกัน นี่ค้อนมัน ค้อนนิ่มนะครับค้อนสปริง สั้นติดสาวสั้น พอบอลันเนาะครับแต่ว่าอย่างนิ่ม เดี๋ยวมันแจ้งกันมันแห้งจักหน่อยกันเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอยู่ดอกครับ แต่ว่าผมก็สินอนด้วยกันแหละ <laughs> เพราะว่าสอดแจ้งนะมื้อนี้ ก็คือว่าผมบ่รับงานสั่งทำเนาะครับต้อง บอกไปเลย <laughs> ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดนะบ่ค่อยมีเวลา ก็ อันนี้มันบังเอิญซื่อๆผมมีอกมีหยังนะ ก็เลยเฮ็ดให้ นะครับคลิปนี้ก็ ทำให้เบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดเพนียด ซื่อแหละครับอันนี้คือเวลาตี 4นะครับ พระตีกลอง <laughs> ก็อยู่ผู้เดียวก็สิเหงาๆเนี่ยก็ได้มาอัพลงใน YouTube TikTok มันก็ลงได้3 นาทีนะครับ TikTok จาก1 นาทีเป็น3 นาทีแล้ว ของมื้อนี้แหละมื้อนี้วันที่เท่าใดบุนี่แต่ว่าเป็นวันพระนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมเบิ่งกันวันที่กัน มื้อนี้ก็วันอังคารที่8 ธันวาคมนะครับ 2020 ตอนที่เวลาผมอัดอยู่นี่ตอนนี้ตี 4:15 นาที ตี 4:15 นาทีวันพระเสร็จวันพระพอดี เฮ็ดให้เพิ่นไปซั่นล่ะครับมันนั่น ผมมันเฮ็ดโอเฮ็ดหยังผมมันได้ขนเครื่องมือมาจากบ้านจากหยังนะมัน ถึงบ่ค่อยได้เฮ็ดนะ แต่บังเอิญเพิ่นอยากได้แบบนี้ แบบนี้มันจะคือจังเบอร์15เนาะครับเบอร์15เพิ่นเฮ็ดเบอร์15เบอร์13ตอนนี้ยังว่างเนาะครับเบอร์13ผมลดให้อยู่เด้อ แต่มันจะกงน้อยกว่านี้แต่ของสำหรับนกเขาใหญ่ล่ะ นกไม้ประดู่นะครับตัวนี้งามอยู่ เป็นตาใส่อยู่ บ่แม่นว่าผมมันก็สิว่าย่องก็ว่าโดดว่า แต่ผมว่ามันเป็นตาใส่อีหลีล่ะ อันนี้ผมบ่ตาม ที่ความคิดผมนะครับ <laughs> ก็สิว่า ย่องขายบ่สิว่าเด้ก็ นั่นน่ะนกไม้ประดู่ อันนี้คือส่วนกำผีมันนะครับ กำผีมันติดมีเสน่ห์นอกนั้นเป็นส่วนแก่น ไม่ก็หายากแน่อยู่ ไม่ประดู่ส่วนตาส่วนหยังมันบ่เป็นหยังนะครับบ่หัก แล้วมื้อนี้มันจะมีส่วนตาส่วนหยังมันอยู่ บ่หัก แต่ว่าช่วงปลายนี่อย่าให้มีส่วนตาอะไรก็ดีกันหลีกเลี่ยงแน่ก็ดี แต่ว่าหักแล้วมันแข็งอยู่ มันนั่นประกอบเป็นเพนียดแล้วมัน โอกาสที่จะหักมันยากอยู่หรอก มันขึ้น เราจะขึ้นล่ำไปเบิ่งนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ จะสั้นๆเนี่ยเอามือเดียวนี่แหละ สีพ่อหมัดนี่แหละ อันนี้ ก็สิมีไก่มัน ไก่นิดเดียวนะครับต้อง ดันมือดันคอดลง สิ ก็สิใส่ได้ ไก่นิดเดียวเล่น แต่ว่าแห่งเวลาสั่นบ่หลุดนะครับ ว่าผมบ่อยากบายมันเด้มันนั่น สีบ่แห้งอยู่ เวลาเขาจับสั่นจังซี่ จับสั้นจังซี่นะครับประมาณนี้นะ ค้อนจะ บ่ติง อันนี้อยู่เก่านะครับ อยู่เก่า สั่นลงไปใส่สาว สิว่า เขาทายอยู่ เป็นห้อยมือ เจ้าของเพิ่นเลยสิติ <laughs> ก็คือว่าเป็นสปริงมันก็ จะบ่ค่อยลั่นเองนะเวลาเขาขึ้นใส่เสาเนี่ยมันจะบ่ค่อยดิ้นลงนะ ค้อนตัวนี้ก็ถือว่าหนักอยู่เด้ ค้อนตัวนี้ถือว่าหนักแต่ว่าเวลาน่ะมันจะ เบานะเวลาลงเหยียบมันก็เบา แต่ว่าตรงนี้ก็จะเหนียวๆแน่นะครับเพราะว่าผมเพิ่งทาแลกไปมันอาจจะฝืดแน่หน่อย ลองดูจะได้บ่ ว่านี่ ประมาณนี้นะครับ สิเป็นห้อยมือแนกหน่อยเด้อเจ้าของเด้อ เดี๋ยวจะรูปให้ไหมอยู่ ว่าสิบ่จับก็เลยได้จับคือเก่า <laughs> แล้วจะรูปให้ไหมครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอานี่ท่าไหมได้อยู่ เอ้ามันบ่ค่อยเห็น ก็คลิปนี้ก็คำอธิบายอิหยังผมก็ จะเป็นงงๆแน่เนาะครับจะ เพราะว่าอยู่ผู้เดียวก็จังได้ล่ะ ยามมื้อคืนเนาะ ก็สิเป็นเว้าคือคนจมแหน่จักหน่อยล่ะ เอา